สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายหวังมาชวนทำแกงกะทิฟักใส่ปลาทูกันจ้า ยายหวังจะไปเก็บใบแมงลักที่สวนด้วยนะ <laughs> ปลูกเอาไว้ ยายหวังจะมาเก็บใบแมงลักไปใส่แกงกันจ้า <laughs> ต้นนี้หมดไปแล้ว บนเนื้อที่ร้อยเอเคอร์หน้าบ้านยายหวัง <laughs> พวกนี้เป็นว่านหางจระเข้เมื่อก่อนดกมากๆเลย แต่พอดีว่าเพื่อนบ้านเอาไปใช้กัน ยายหวังมีต้นอยู่ข้างบนบ้าน หนาๆใบใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ นี่บัว <laughs> เดี๋ยวเราเอาใบแมงลักไปใส่แกง นี่ว่านหางจระเข้ใบใหญ่ๆนะคะ ที่ยายหวังบอกไปอยู่บนระเบียงบ้านยายหวังค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำครีมทาหน้าแล้วก็ทำโลชั่นกัน ทำแชมพูว่านหางจระเข้ด้วย กลีบใหญ่สวยมากเลยค่ะ กลีบใหญ่กว่าแขนยายหวังอีก ยายหวังพาชมสวนบนเนื้อที่ร้อยเอเคอร์แล้ว <laughs> ก็มาทำแกงกันต่อค่ะ แกงสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เครื่องปรุงต่างๆเราเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ มีฟัก ปลาทู ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมพริก ใบแมงลักต้นหอม น้ำปลาร้าแล้วเราก็ใส่กะปิไปหน่อยนึงนะคะ มีผงปรุงรส แล้วก็กะทิค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงด้วยกันนะคะ ต้มน้ำใส่กะทิให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ เราจะใส่น้ำมะขามเปียกไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง และใส่น้ำปลาร้ากับกะปิลงไปค่ะ ใส่หอมแดงกับพริกที่เราตำลงไปค่ะ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ตอนที่เราจะเอาหม้อลงนะคะใส่ฟักลงไปเลยค่ะ ใส่ระวังนะคะ เดี๋ยวน้ำแกงกระเด็น ต้มไปให้เดือดเลยค่ะ ให้ฟัก เริ่มจะสุก เดี๋ยวเรามาดูฟักนะคะว่าฟักเริ่มเปื่อยหรือยัง ลองเอาส้อมจิ้มดูฟักเริ่มเปื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ เนื้อปลาทูลงไปค่ะ ถ้าเราใส่ไปพร้อมกับฟักเนี่ย เดี๋ยวปลาทูมันจะเปื่อยเละก่อน ใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ชิมดูรสชาติกันนะคะ เราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ แต่เราก็ไม่ต้องปรุงเค็มละค่ะ <laughs> งดเค็มงดเค็ม ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่หอมแดงที่เรา เอาไว้ไว้ใส่ตอนสุดท้ายที่เราจะ หม้อลงนี้ค่ะ ของทุกอย่างสุกแล้วก็จะใส่ผักพวกนี้ลงไปเลย แล้วก็ปิดหม้อได้เลยค่ะ ปิดหม้อได้เลยเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราปรุงรสแล้วรสชาติ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ